สวัสดีนะครับ ในคลิปนี้เราจะพามาชมงานติดตั้งเครื่องเสียงสี่ประตูอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็นชุด สิบสอง นิ้วหลังเบาะนะครับ ติดตั้งในงานในรถของ dmax นะครับ สี่ประตู ปี สองพันสิบสอง มาฟังเสียงกันเลย
Girl, them skill arty. Thunderball, come and give it up, come and give it up, come and give it up to our girls. Five million and forty naughty shorty. Baby girl, all my girls, all my girls. Thunderball say, well, come on the way the time. Cool, I wanna be keeping you warm. I got the right temperature for shelter you from the storm.
โอเคนะครับ คันนี้เป็นชุดโปรโมชั่นชุดนี้เลย มาดูกันนะครับ เป็นชุด สิบสอง นิ้วหลังเบาะนะครับ แบรนด์ EXAD เสียงกลางเป็นของแบรนด์ Orion คันนี้เป็นชุดนี้เลยนะครับ โปรโมชั่น สี่หมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ จากราคาปกติ ห้าหมื่นห้าพัน บาท นะครับ สินค้าจะมีตามนี้เลยครับ sub bass สิบสอง นิ้ว EXAD Series นะครับ สองพันยี่สิบสอง นะครับ แล้วก็ลำโพงนะครับ เป็นของแบรนด์ Orion อ่า เสียงแหลมนะครับ เป็นของแบรนด์ Orion แต่ตอนนี้ เสียงแหลมของ Orion ยังเข้าไม่ทันนะครับ แล้วก็เลยแทนที่ด้วยแบรนด์ ดี เอส แปด นะครับ ที่มีราคาและคุณภาพเสียงนั้นทัดเทียมกัน แบรนด์ ดี เอส แปด ก็เป็นแบรนด์เดียวกับ Orion เลยนะครับ อ่า Power Amp นะครับ เป็นงานของ Audio Core ตอนนี้ฟังเสียงจาก iPad ผ่าน Bluetooth Ks Sound สนใจสั่งกันได้เลยนะครับ Bluetooth คุณภาพสูงต้องที่นี่ที่เดียวนะครับ รับประกันเลยเลยว่าเสียงชัดกว่าต่อตรงมือถือชัดกว่าเครื่องเล่นเดิมติดรถอย่างแน่นอนนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ